นิชคุณจุนเคแจ็คยอนอูยองจุนโฮและชานซองด้วยนะครับ แล้วขอเชิญล่ามของเราด้วยนะครับคุณจียอนนะครับสวัสดีครับเอาล่ะก่อนอื่นที่จะไปพูดคุยกันเนี่ยนะครับอ๋องจา
สวัสดีครับพวกเราทู
สวัสดีครับพวกเราทู
พีเอ็ม
พี เอ็มครับ
ครับครับ
ครับครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับ
네, 자리에
ผมจะเทคครับ
우영ครับ
ผมเจโรครับ
สวัสดีครับคุณนิชคุณครับ
ผมจุนเคครับ 찬성ครับ
โอเคขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับ ต้อนรับกันไปต้อนรับกันมา happy
태 국에 오 신 걸 환영합니다.
นะครับ โอเคนะครับคำถามต่อไปนะครับอยากจะถามทั้งหกท่านเลยว่าแต่ละท่านเนี่ยนะครับรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
네, 태국에 다시 돌아오신 기분이 어떠신지 각자 한 명씩 소감 말씀 부탁드리겠습니다.
예, 아, 예, 태국에 돌아오게 돼서 너무 기쁘고요. 아, 저희가 이제 콘서트를 하고 나서 이제 작년에 콘서트를 했죠. 저희가 시월 달 초에 왔다가 갔는데, 아, 그때 이제 콘서트를 하고 또 푸켓에도 잠깐 들려다 갔었어요. 그래서 아, 정말 또 아름다운 또 태국의 그 미를 느꼈던 것 같고, 또 이렇게 또 다시 또 팬미팅으로 돌아오게 돼서 아, 여러분들 또 만날 걸 굉장히 기대하고 있습니다.
ก่อนอื่นเนี่ยดีใจมากเลยนะคะที่ได้เจอแฟนๆชาวไทยที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วย เมื่อประมาณเดือนสิบที่ผ่านมานะคะคือก็ได้ไปที่ภูเก็ตมาด้วยนะคะนอกจากที่ภูเก็ตแล้วเนี่ยก็คือได้มาทำที่ประเทศไทยด้วยคือครั้งนี้เนี่ยดีใจมากที่ได้มาจัดแฟนมิทติ้งครั้งแรกในประเทศไทยพร้อมกับแฟนๆชาวไทยด้วยค่ะต้องขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่ต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นด้วยนะคะ
ครับผมถ้าถัดมาเลยครับ
แต่ทาง
พงรักประเทศไทย
ผมรักประเทศไทย
แฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยนะครับแล้วสาวไทยรักไหมครับฝากถามที
태국을 사랑하신다라고 하셨는데 태국 여성분들을 사랑하진 않으시나요?
아, 저는 어, 태국에 오면 뭔가 이 태국의 밤에 뭔가 항상 취하고 싶어요.
เขาบอกว่าอยากมาประเทศไทยทีไรเนี่ยใช่ไม่รู้ว่าใช้คำนี้ถูกหรือเปล่านะคะอยากจะเมากลางคืนของประเทศไทยอยากจะเมากับกลางคืนของประเทศไทยอะค่ะ
ครับ อยากจะเมาเหรอครับ เมากับ
อยากจะฟินกับกลางคืนของประเทศไทย
อ๋ออยากจะมาเขาเรียกว่า night life แบบนี้เลิศเลิศนะครับอาถัดมาครับความรู้สึกที่มาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
네, 다음 분 준비.
예, 어, 우선 다시 태국 와서 정말 좋고요. 무엇보다 땡모반 먹을 수 있어서 너무 좋습니다. 네.
คืออยากมาประเทศไทยอีกครั้งเนี่ยเนี่ยเขาดีใจมากเลยนะคะแต่สิ่งที่ดีใจมากที่สุดเนี่ยคือเนี่ยได้มากินอาหารไทยประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วย
เออชอบอาหารไทยอะไรมากสุดครับคุณจุนโฮ
태국 음식 중에서 가 장 좋아하는 음식이 있다면?
ข้าวผัดหมูกระเพรา
ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู
ข้าวกะเพรา
예,
กะเพราหมูนะครับแซ่บแซ่บ spicy นะอยู่นะ
맛있 고 맵고 매콤하고
เนาะ
예, 그 소스가 정말 맛있는 것 같아요.
โดยเฉพาะซอสเนี่ยอร่อยมาก
ใช่นะครับคุณนิชคุณครับ
เอ่อก็รู้สึกดีใจนะฮะแล้วก็เอ่อต้องขอขอโทษแฟนๆด้วยที่ให้รอนานนะฮะกับแฟนคลับแฟนมิทติ้งครั้งแรก ก็ตื่นเต้นครับที่พรุ่งนี้จะได้มาเจอกับแฟนคลับหลายๆคนนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมสนุกกันด้วยครับพรุ่งนี้
태국에 오랜만에 와서 팬미팅을 하게 되었는데 팬분들과 만나게 되어 정말 기쁘고 설레이다고 합니다.
ครับผม
네. 네, 그리고 태국 올 때마다 매번 설레는 것 같아요. 그리고 이제 저희 멤버 또 쿠니의 또 고향이고 이러다 보니까 또 올 때마다 더 설레고 더 이렇게 반갑게 맞아주시는 것 같아서 너무 감사합니다.
มาประเทศไทยทีไรจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเป็นบ้านเกิดของคุณนิชคุณด้วยดีใจที่ได้มาเยี่ยมประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ ครับผมสุดท้ายครับคุณชานซองครับ
네, 어, 너무 반갑고요. 다시 <laughs> 항상 건강하시고 네, 뜨겁게 환영해 주셔서 정말 기쁩니다.
รู้สึกดีใจมากที่ได้เจอแฟนคลับชาวไทยด้วยสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะเราก็ดีใจที่ได้มาเจอแฟนคลับชาวไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยแฟนมีตติ้งของประเทศไทยครั้งแรกด้วยค่ะ
ครับ ครับผมเอาละครับได้รับทราบความรู้สึกไปแล้วนะการกลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่แฟนเพลงชาวไทยครับจะได้ฟังเพลงในอัลบั้มล่าสุดอย่าง Number five นะครับอยากให้ช่วยพูดช่วยพูดอะไรเกี่ยวกับอัลบั้มนี้นิดหนึ่งเพราะว่าเราได้ข่าวมาว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือมีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้เยอะมากๆ
태국 팬분들에게 넘버 파이브 앨범에 대해서 간단하게 소개 부탁드리겠습니다.
네, 어, 넘버 파이브 이제 저희 투피엠의 앨범은 이번 앨범 같은 경우는 또 멤버들의 참여도가 굉장히 컸습니다. 그래서 어, 앨범의 열 곡 정도 중에 어, 아홉 곡을 이제 저희 멤버들이 직접 이제 작사 작곡에 참여를 했고요. 어, 뭐 컨셉이든지 뮤직비디오 컨셉, 뭐 이렇게 저희가 노출될 수 있는 모든 이런 컨텐츠나 이런 데 있어서 컨셉을 잡는 데 있어서 투피엠의 이제 여섯 명 모든 멤버가 참여해서 서로 이제 만든 앨범, 같이 프로듀싱을 한 앨범 같은 느낌이 있어서 어, 아주 저희가 그만큼 또 이렇게 성장을 하고 있다는 걸 좀 봐주셨으면 좋겠습니다. 네.
อัลบั้มครั้งนี้เนี่ยศิลปินทุกคนได้มีการส่วนร่วมในทำอัลบั้มครั้งนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอนเซปต์คอนเทนต์หรือว่าในการแต่งเพลงต่างๆเนี่ยทั้งหมด
ครับ
เก้า เพลงที่ศิลปินทุกคนมีส่วนร่วมในอัลบั้มครั้งนี้ด้วย
ครับ
อยากให้แฟนคลับเนี่ยได้รู้ว่าทุกคนศิลปินทุกคนมีความพยายามมากน้อยแค่ไหน
อืม
คือมีความคิดที่จะมาตอบแทนบุญคุณให้กับแฟนคลับชาวไทยด้วย ด้วยเพลงเก้าเพลงที่พวกเขาได้แต่งเพลงแล้วแต่งทำนองด้วย
อืม ครับผมเอาล่ะถ้าเกิดย้อนกลับไปอัลบั้มแรกของ ทู พี เอ็ม จนมาถึงตอนนี้เนี่ยครับอ๋องอยากถามว่าแต่ละท่านเนี่ยคิดว่า การพัฒนาการด้านดนตรีหรือการเปลี่ยนแปลงจากอัลบั้มแรกจนถึงตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
데뷔 때 앨범을 봤을 때 무엇이 가장 달라졌다고 생각하시나요? 패션 감각이라든지 운동이라든지.
어, 저희가 어, 많은 앨범 활동 그리고 또 개인적인 뭐 연기자로서 배우로서도 활동 뭐 버라이에티 활동도 여러 가지를 많이 하다 보니까 많이 어, 배우게 된 것 같아요. 그리고 이제는 저희가 직접 어, 앨범 참여에 어, 큰 기여를 하고 있고 앞으로도 어, 더 어, 성장하지 않을까 싶고 어, 팬분들에게 더 좋은 음악 그리고 멋진 그런 것 활동들을 생각을 계속 하고 하다 보니까 어, 성장할 수밖에 없는 것 같아요. 그래서 데뷔 때보다 훨씬 더 많은 어, 발전이 있었고 앞으로도 더 많이 기대해 주셔도 좋을 것 같습니다.
ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อที่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคือทุกคนก็ได้มีกิจกรรมของส่วนแต่ละคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักแสดงในละครหรือว่าในหนังด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยทุกคนได้มีเหมือนมีพัฒนาด้วยตัวเองมากขึ้นด้วยด้วยการเรียนรู้มากขึ้นด้วยนะคะแล้วครั้งนี้ก็มีส่วนร่วมในเพลงอัลบั้มของพวกเขาด้วยมีความรู้สึกว่าได้พัฒนาของตัวเองมากขึ้นในด้านของเพลงหรือว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นๆจะเป็นนักแสดงละครหรือว่าหนังอย่างนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ อืมก็ทางเรื่องของการทำเพลง performance ต่างๆ ก็มีการพัฒนาขึ้นด้วยนะครับ ท่านอื่นมีอะไรจะเสริมอีกไหมครับ
다른 분들 더 추가로 말씀하실 분 있으신가요?
예,어,나 이를 먹 었어요.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ
สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดคืออายุนะคะ
<laughs> อายุเพิ่มมากขึ้น แต่แปลกที่หน้ายังเลิศเหมือนเดิมนะครับ
나이는 더 드셨는데 외모는 아직도 동안이세요.
감사합니다. <laughs>
แท็กยอนแซวฉันด้วยอ่ะ คุณจียอนไม่ต้องแปลนะครับ อย่าแปลนะครับ นิชคุณอย่าแอบไปแปลนะครับ no แปล no แปล
장난기를
นะครับ
엠씨가 얘기한 거에 대해서 애드립을 쳐주셔서 너무 감사하다고 합니다.
ใครถ่ายคลิปไว้ช่วยเอาให้ด้วย
영상 찍으신 분들이 있으면 좀 남겨달라고 합니다.
โอเคเราจะถามกันต่อนะครับนะฮะเอ่อนอกเหนือจากอัลบั้ม Number five แล้วเนี่ยนะครับที่ตอนนี้ทุกคนก็ให้ความสนใจแล้วก็โฟกัสกันอยู่นะครับ แต่ละท่านเนี่ยมีผลงานอื่น ๆ อะไรให้ติดตามกันบ้างครับ
넘버 파이브 앨범 외에 별도로 개별적으로 활동하고 계시는 프로젝트가 있으신지 각자 한 명씩 말씀 부 탁 드 리겠 습 니
드라마를 하, 드 라 마 하고 계 시 죠?
아, 예, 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 예.
다.
아, 그렇습니다. 지금, 예.
각자 이제 개인 활동을 좀 하고 있는데 저 같은 경우는 이제 지금 한국에서 드라마 어셈블리라는 드라마와 어, 삼시세끼라는 예능 프로그램에 지금 나오고 있습니다. 예.
อย่างเทคยอนนะคะ คือได้ตอนนี้มีกิจกรรมที่ทำอยู่ก็คือถ่ายละครอยู่ Assembly นะคะนอกจากนี้แล้วถ่าย
ครับ
วาไรตี้ที่เป็น Three Meals a Day ละครด้วยค่ะ
ครับ อืม นะครับ ถัดไปแล้วครับ
네, 저는 계속 어, 곡 작업에 좀 요즘 많이 집중을 하고 있는 것 같아요. 네.
อูยองนะคะ ตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่นะคะ
ครับ
จะแต่งเพลงแต่งทำนองเพลงด้วย
ครับ อะไรจ๊ะ แฟนคลับพูดมาอ๋องไม่สามารถสื่อสารกับศิลปินได้นะครับ
팬 들이 뭐라고 말씀을 하 셨는 데 엠 씨분이 못 알아듣겠다고.
ขอโทษจริงๆนะครับ ถัดมานะครับ
네, 다음 분 부탁드리겠 습 니 다.
예, 어, 저 는 일본에서 솔로 활동을 해서 한 달 동안 투어를 돌았고요. 그리고 나서 한국에서 협녀라는 영화가 개봉을 해서 지금 상영 중에 있습니다.
อย่างจุนโฮนะคะ ตอนนี้กำลังทำกิจกรรมคือโซโล่อัลบั้มอยู่ด้วยนะคะคือนอกจากนี้เราคือไปตามที่กิจกรรมที่ญี่ปุ่นมาประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากนี้เราเนี่ยกำลังถ่ายที่ถ่ายแล้วถ่ายหนังไปที่ชื่อฮยอบยอด้วยนะคะ
ครับทำโซโล่ที่ญี่ปุ่นถูกไหมแล้วที่เกาหลีแล้วครับ จะมีให้ติดตามโซโล่บ้างไหมครับ
한국에서 솔로를 데뷔하실 계획은 있으신가요?
언젠가 하면 좋겠네요. 네.
ถ้ามีโอกาสก็จะดีค่ะ
โอเค ก็ต้องติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ พี่คุณครับ
ครับผม
เสียงอ่อนเสียงหวาน
เอ่อ <laughs> เอ่อช่วงนี้ผมก็มีแสดงเอ่อมีออกรายการเอ่อ
ครับ
Variety ของทางจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเมื่อไม่นานมานี้เองก็เพิ่งไปออกรายการกับชันซองมา
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เตรียมตัวเอิ่มคอนเสิร์ตที่เราจะกำลังจะมีทัวร์ที่เรากำลังจะจัดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะฮะก็เตรียมตัวกันอยู่
ครับ ครับผมหลายคนนึกถึงฝีมือการแสดงของพี่นิชคุณนะครับ จะมีโอกาสได้แสดงในประเทศไทยอีกไหมครับ
เอ่อเรื่องการแสดงผมว่าเอ่อผมก็อยากแสดงอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็ปีนี้รู้สึกว่าตารางจะแน่นเกินไปก็อาจจะไม่มีเวลา
ครับ
แต่ว่าลองดูครับว่าปีหน้าจะมีโอกาสหรือเปล่า
ครับผม
기회가 있다면 태국에서도 활동을 해서 팬분들과 함께하는 시간을 가졌으면 좋겠습니다.
ครับ
네, 아, 저는 최근 한 달, 한 두 달 정도를 이제 계속 노래 만드는 이제 작업만 계속 했던 것 같아요. 그래서, 어, 지금 굉장히 많은 곡을 만들었는데, 어, 빨리 이제 들려드릴 생각하니까 굉장히 기쁩니다.
รู้สึกดีใจมากเลยนะคะในการทำงานในการแต่งเพลงแต่งทำนองเพลงด้วย
ครับ
คือตลอดหนึ่งเดือน หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยุ่งในการแต่งเพลงแต่งทำนองด้วยซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเพลงที่เขาทำไว้แล้วนะคะ
ครับ อืม
รู้สึกดีใจในการทำงานแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็โฟกัสเรื่องงานเพลงอย่างเดียวเลยนะครับ สุดท้ายครับ ชันซองครับ
네, 어, 저는 요즘 중국에서 어, 예능 촬영을 하고 있고요. 네, 열심히 하고 있습니다.
ตอนนี้ถ่ายทำวาไรตี้ที่ประเทศจีนอยู่นะคะ
ครับ
พยายามทำอยู่อยากให้แฟนคลับติดตามชมด้วยค่ะ
อืมแฟนคลับได้ดูกันไหมครับ ยังไม่ได้ดูเรารู้เรื่องที่ชันซองหกล้มไหมครับ นี่ไงหลายคนก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างหายหรือยัง
찬 성 씨가 출연 찬 찬성 씨가 출연한 예능 프로그램 찍으시다가 좀 사고가 나셨다고 다리를 좀 다치셨다고 했는데 지금은 괜찮으신지?
아, 지금 거의 다 나았습니다.
ตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ดีขึ้นเยอะมากแล้วดังนั้นหายห่วงนะจ๊ะทุกคนนะครับเอาล่ะเนื่องจากคุณนิชคุณเป็นคนไทยคุณนิชคุณก็จะร้องเพลงไทยเราก็เคยได้ยินกันบ้างไปแล้วนะครับแต่เราเนี่ยอยากได้ยินเสียงของสมาชิกอีกห้าคนที่เหลือให้ร้องเพลงไทยให้เราฟังหน่อยดีไหมครับเออ
닉쿤 씨 외에 다른 멤버분들이 태국 노래를 부르는 거를 팬들이 너무 듣고 싶어 하는데 좀 들을 기회가 있을까요?
ครับให้ร้องตอนนี้เลยครับ
이 자리에서 살짝 좀 보여주실 수 있으신지?
어, 정말 보고 싶은지 궁금해요.
อะไรนะครับ
정말 듣고 싶은지 궁금해요.팬 분들이.
เขาบอกว่าอยากเขาสงสัยว่าทุกคนอยากฟังจริงๆหรือเปล่า
อยากฟังจริงๆไหมครับเออแฟนคลับตะโกนว่า very much อ่ะ
정말 듣고 싶다고 합니다.
정말 듣고 싶다면 See you tomorrow.
ถ้าอยากฟังจริงๆเนี่ยต้องเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
เออในนี้ไม่ได้เลยเหรอครับสักนิดนึงก็ไม่ได้เหรอครับ
여기서도 살짝 보여주실 순 없으신가요?
See you tomorrow.
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้ 예, พรุ่งนี้พรุ่งนี้
คุณนิชคุณไก่เกลี่ยให้หน่อยได้ไหมครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยเหมือนกันอยากให้พี่คุณช่วยพูดกับเพื่อนๆพี่คุณให้ร้องเพลงไทยให้เราฟังหน่อยนึง
ห้าห้ารุมหนึ่งนะครับผมก็ช่วยไม่ได้เลย
쿤 씨가 좀 어떻게 해서 멤버분들이 노래를 하게끔 하고 싶었는데 오 대 일이라서 좀
พรุ่งนี้ 예.
เออทุกคนยืนยันว่าพรุ่งนี้แฟนคลับไม่พอใจตะโกนขึ้นมาว่า today เออไม่เอา ไม่เอา
See you, see you tomorrow. 예.
เออนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกท่านบอกมาอย่างนี้นะครับโอเคนะฮะพรุ่งนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าจะมีงานแฟนมิทติ้งแล้วนะครับ Take You Home Tonight นั่นเองนะฮะอยากให้เอาเกริ่นสักนิดนึงได้ไหมว่าความพิเศษความสนุกเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับ
태 국에서 처음으로 팬미팅을 하게 되었는데 그게 바로 내일인데 팬분들에게 준비를 했다면 어떤 특별함을 준비를 해오셨나요?
เอิ่มเราเตรียมตัวกันมาเยอะนะฮะแล้วก็อาจจะเราจะมีเอ่อช่วง talk หรือว่าช่วงร้องเพลงที่เราเตรียมกันมาให้แฟนให้แฟนๆได้ฟังกันนะฮะก็มีเล่นเกมมีอะไรด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะฮะก็อยากจะให้แฟนๆโอ้โห <laughs> พี่ไม่ไม่ไม่รู้จะเป็นเกมป๊อกกี้คืออะไร
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
빼 빼로 게
ถามเขาแล้วกัน
เกมป๊อกกี้คืออะไรครับ
임이 있 냐라고 물어본대요. 빼빼로 게임.
เอ้ารู้
ทำไมต้องโมโหอ่องด้วยอะครับ
รู้ได้ไงว่ามีหรือไม่มีพรุ่งนี้ไม่รู้ใช่ไหม
เออ
งั้นก็มาดูกันพรุ่งนี้แล้วกัน แล้วก็ขอให้ทุกๆคนทานข้าวก่อนมาด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผอม
어, 어, 어떤 특별함이 준비되어 있는지 궁금하신 분들은 내일 많은 참석해 주시길.
พรุ่งนี้ 예, พรุ่งนี้
อ่ะโอเคก็ต้องติดตามพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเราจะไปติดตามว่ามีความสนุกความพิเศษอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเอาล่ะสุดท้ายให้ ทู พี เอ็ม นะครับฝากอะไรถึงพี่ๆสื่อมวลชนชาวไทยรวมถึงแฟนๆชาวไทยหน่อยครับ
네, 마지막으로 태국 팬분들과 매체 기자분들께 인사 말씀 부탁드리겠습니다.
자, 찬성이 가세요, 찬성이 가.
찬 성, 찬성, 찬성.
예? 찬성이 가세요.
찬성!
네, 어, 오늘 내일 팬미팅이고 또 오랜만에 태국에 왔는데 이렇게 많은 기자분들과 팬분들이 와주셔서 너무 기쁘고요. 네, 내일 아주 즐거, 즐거운 시간 될 거라고 확신합니다. 네, 오랜만에 왔으니까 오랜만에 온 만큼 아주 좋은 시간 가져보고요. 네, 오늘 와주셔서 감사합니다. 항상 건강하세요.
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแฟนมีตติ้งครั้งแรกในประเทศไทยของ ทูพีเอ็ม ด้วยนะคะก่อนอื่นก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนและแฟนคลับทุกคนที่ต้อนรับพวกเขาอย่างอบอุ่นด้วยนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีแฟนมีตติ้งที่เขาเตรียมมาค่อนข้างจะเยอะด้วย อยากให้แฟนๆมาสนุกสนานด้วยกันนะคะ และจะสัญญาว่าพรุ่งนี้งานพรุ่งนี้สนุกแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วยังไงก็อย่าลืมไปเจอกันให้ได้นะครับและนี่คือ ทู พี เอ็ม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ